มาครับมาติดตามประเด็นของมาร์ค มาร์เกซกันครับ มาร์ค มาร์เกซสุดท้ายแล้วครับก็ยืนยันอย่างเป็นทางการว่าย้ายไปร่วมงานกับ เกรซินี่ เรซซิ่ง นะครับทีมแข่งที่ใช้รถแข่งดูคาติ ทั้งสองคันนะครับ แล้วก็คนที่ไปร่วมงานกับเกรซินี่ก่อนแล้วก็ย้ายจาก Honda ไปนั่นก็คือน้องชายของเขาเองครับอเล็ก มาร์เกซ นั่นคือหนึ่งในปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้มาร์คนั้น แยกทางกับ Honda ด้วยส่วนหนึ่งก็คือการยืนยัน ว่ารถแข่งดูคาติ มี character แบบไหนนะครับแล้วก็เป็นการยืนยันว่าถ้ามาร์ค มาร์เกซเองจะย้ายออกจาก Honda เขาจะสามารถที่จะ สร้างผลงานที่ดีกับ รถแข่งค่ายใหม่ได้หรือไม่นะครับเมื่อวานนี้มีการประกาศอย่างเป็นทางการครับมาร์ค มาร์เกซ ก็ยืนยันย้ายไปร่วมงานกับเกรซินี่หลังจากที่ ปล่อยให้หลายอย่างมันไม่ชัดเจนอยู่มาสักพักหนึ่งครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาแถลงแยกทางกับ Honda ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวที่แฟนๆมอเตอร์สปอร์ตโดยเฉพาะแฟนๆของ Honda เองก็คงจะ เซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่า แฟนๆของมาร์ค มาร์เกซเองมีเสียงหลายเสียงหลายด้านนะครับว่าหนึ่งเลยอยากให้อยู่กับ Honda เพื่อปลุกให้ Honda ฟื้นขึ้นมากับตัวเขานั่นจะทำให้เขากลับมาเป็นฮีโร่ของทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ บอกว่าอยากให้เขาย้ายทีมไม่อยากให้เสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บแล้วนะครับซึ่งมาร์คเองก็ตัดสินใจ ด้วยการย้ายทีมนั่นเอง การย้ายทีมครั้งนี้ครับเกิดขึ้นด้วยการผลักดันของหลายฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์หรือว่าบุคคลรอบข้างนะครับที่อยากให้มาร์ค มาร์เกซนั้นกลับมาสร้างผลงานที่ดีให้ได้อีกครั้ง มันเป็นการแยกทางโดยที่ยังไม่สิ้นสุดสัญญานะครับมาร์ค มาร์เกซมีสัญญากับ Honda ไปจนถึงสิ้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ดังนั้นการแยกทางครั้งนี้เลยไม่ใช่เรื่องธรรมดา เป็นการ ยุติสัญญากลางคันนะครับแต่ Honda ก็เปิดทางให้นะครับแล้วก็การย้ายมันก็มีเงื่อนไขตรงที่ว่าไม่สามารถที่จะย้ายไปร่วมทีมโรงงานได้เลย ดังนั้นการย้ายไปอยู่ทีมอิสระก็เป็นทางเลือกของมาร์ค มาร์เกซ ไปอยู่กับเกรซินี่นะครับ เกรซินี่ออกมายืนยันเมื่อวานครับ มาดามนาเดียครับเจ้าของทีมก็ออกมาพูดว่าพวกเขายินดีมาก ที่มาร์ค มาร์เกซได้ย้ายมาร่วมทีมนะครับ จนถึงขณะที่มาดามนาเดียเองเนี่ยคือก็ออกมาบอกนะครับว่ามาร์คจะเป็นคนหนึ่งที่ทำให้เกรซินี่นั้นยกระดับภาพลักษณ์ขึ้นมาอย่างมากนะครับทำไม เกรซินี่ถึงอยากได้ตัวมาร์คมากขนาดนั้น อย่างแรกเลย ชื่อชั้นของมาร์ค มาร์เกซเนี่ย เป็นแชมป์โลกในพรีเมียร์คลาสหกสมัย แชมป์ในคลาสรองลงไปรวมกันอีกสองสมัยก็เป็นแปดสมัยนะครับมันการันตีความชัดเจนอยู่แล้วว่าพวกเขาจะได้มูลค่าทางการตลาดเพิ่มขึ้นสูงมาก อย่างที่สองครับ สปอนเซอร์ติดตัวมาร์ค มาร์เกซเนี่ยมีเยอะนะครับเอสเตล่ากาเลนเซียนะครับเรดบูลพวกนี้ตามมาร์ค มาร์เกซไปด้วยอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีรายงานว่าเรปโซฮอนด้าจะแถลง เร็วๆนี้นะอ่าเรปโซจะแถลงเร็วๆนี้ครับว่าจะยังคงร่วมงานกับ Honda ไหม ว่าจะไปในทางทิศทางไหนนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือเกรซินี่ได้ผลประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับอย่างที่สองครับ จีจี้ดารินยาออกมาคลายความสงสัยให้กับ แฟนๆทั่วโลกนะครับว่าเขามีความกังวลไหมว่ามาร์ค มาร์เกซจะมาล้วงข้อมูล นะครับมาร์ค มาร์เกซเนี่ยว่าตามตรงคือสัญญาของเขากับ Honda จะสิ้นในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ คือปีหน้ายังมีสัญญาอีกปีหนึ่งแต่นี่คือการฉีกสัญญานะครับแล้วมีรายงานรายงานหนึ่งออกมาน่าสนใจมากว่ามาร์ค มาร์เกซเนี่ย ยื่นข้อเสนอนะครับยื่นข้อเสนอให้กับฝั่งของ เอช อาร์ ซี คุยกับผู้บริหาร เอช อาร์ ซี ครับว่า ผมขอออกไปปีหนึ่งนะ แล้วก็ ถ้าเกิด นักแข่ง Honda คนใดคนหนึ่งสามารถติด top ห้า ได้ บนตารางแชมเปี้ยนชิพในปี สองพันยี่สิบสี่ เขาก็พร้อมจะกลับมาช่วยทีมอีกครั้งหนึ่ง แต่รายงานก็ระบุนะครับว่า ฝ่ายบริหารของ Honda นะครับแล้วก็ เอช อาร์ ซี เองก็ไม่เอาอะนะครับเหมือนแบบ มันเหมือนเป็นการ ไม่คือเขาก็ไม่เอาในในข้อเสนอนี้นะครับไม่ได้ตอบรับเรื่องนี้ แล้วจีจี้เรนย่าออกมาพูดนะครับว่าสัญญาของมาร์ค มาร์เกซเนี่ยไม่ได้คุยตรงกับดูคาตินะครับแต่ว่าเป็นการพูดคุยตรงแล้วก็เซ็นสัญญากับเกรซินี่ นะครับด้วยเวลาหนึ่งปี เซ็นกับเกรซินี่ก็คือทีมอิสระนะครับไม่ได้เซ็นกับฝั่งของดูคาติ ดังนั้นเนี่ยการจะย้ายมาร่วมงานตรงนี้เนี่ย เท่ากับว่า เกรซินี่ก็จะต้อง ทำทุกอย่างเพื่อที่จะป้อนรถที่ดีที่สุดให้กับมาร์ค มาร์เกซแล้วสัญญาของเกรซินี่กับดูคาติที่ขยายออกไป แล้วก็ในปีหน้าเนี่ย พวกเขาจะได้ใช้รถแข่ง จี พี ยี่สิบสาม นะครับนั่นคือคันของเปกโกเอเนบัสซินี่เอ่อฮอเก้มาตินแล้วก็โยฮันซาโกที่ใช้ในปีนี้นะครับ Full Option ไหมก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเงินของเกรซินี่จะป้อนให้กับดูคาติแล้วดูคาติจะเปิดทางให้แค่ไหนนั่นคือส่วนของเงื่อนไขนะครับ หลายคนก็ถามว่าเอแล้วหัวหน้าช่างที่ทำงานกันมา สิบเอ็ด สิบสอง ปีอย่างซันตี้เอนันเดสเนี่ย ที่มาร์ค มาร์เกซเองก็บอกอย่างชัดเจนว่าต้องการดึงช่างของเขาไป โดยเฉพาะซันตี้เอนันเดสแล้วก็ช่างอีก สองสาม คนที่เป็นคู่ใจเขาทำรถเนี่ยไปอยู่กับเกรซินี่ให้ได้ แต่สุดท้ายที่สุดครับ ก็มีการยืนยันออกมาแล้วนะครับเกรซินี่ออกมาเปิดเผยว่าคนที่จะมาร่วมงานกับมาร์คในฐานะของหัวหน้าทีมช่างก็คือคนนี้ครับ เป็น crew chief แล้วก็เป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการว่ามาร์ค มาร์เกซจะ แยกทางกันกับซานตี้เอนันเดสสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้า คนที่ทำหน้าที่ตรงนี้ครับก็คือ แฟรงกี้ คาเชดี้นะครับแฟรงกี้คาเคดี้ ซึ่งเคยเป็นหัวหน้าช่างให้กับฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอนะครับก็จะเดินทาง แล้วก็ทำงานร่วมกันกับมาร์ค มาร์เกซในฤดูกาลหน้า จะไม่ใช่ซานตี้ เอนันเดสอย่างที่หลายฝ่ายคาดการณ์กัน นะครับ คือ ตัวของ มาซินี่ครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของเกรซินี่ครับก็ ให้สัมภาษณ์กับ แจ็คแอลโปยาชนะครับซึ่งเป็น พิธีกรภาคสนามของ MotoGP ครับเขาบอกว่าผมสามารถยืนยันได้ว่าแฟรงกี้ คาเคดี้เนี่ย จะเป็นหัวหน้าช่างให้กับมาร์ค มาร์เกซในฤดูกาลหน้า นะครับซึ่งในส่วนนี้เขาก็บอกว่าตัวแฟรงกี้เองก็มีบทบาทแล้วก็คนที่จะมี power กับทีม ในส่วนนั้นมากที่สุดก็คือเกรซินี่ทำงานร่วมกันกับมาร์ค มาร์เกซ นี่ถือเป็นการยืนยันอย่างหนึ่งนะครับขณะที่มาร์ค มาร์เกซออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ เอาจริงๆเป็นบทความที่ค่อนข้างยาวนะครับแต่ถอดมาให้สั้นๆคือ เขาก็บอกครับว่าการตัดสินใจนี้ไม่ใช่คือมันไม่ง่ายไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากแต่เขาบอกว่าการที่ย้ายไปอยู่กับเกรซินี่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องง่ายมากตรงที่ว่าเขาต้องการจะก้าวไปสู่ความท้าทายในอาชีพอีกครั้งหนึ่ง แต่เขาก็ไม่รู้นะว่าสุดท้ายแล้วการย้ายออกไปมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งมาร์ค มาร์เกซเองก็ถูกบีบในเรื่องสัญญาหลายอย่างข้อตกลงกับ Honda ด้วยนะครับว่าเขาจะยังไม่สามารถพูดถึงค่ายรถค่ายอื่นได้ จนกว่าจะถึง ปีหน้านะครับแล้วก็จะไม่สามารถพูดถึงรถแข่ง ค่ายอื่นได้เลย หรือว่าพูดถึงเรื่องของ feedback ด้านรถแข่งของ Honda ออกมาต่อสื่อมวลชนได้เลยนับจากนี้เป็นต้นไปจนถึงสิ้นฤดูกาล ทีนี้ทิศทางมันจะเป็นยังไงครับ ทิศทางนับจากนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็เชื่อกันว่ามาร์ค มาร์เกซเองน่าจะ ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะลุ้นแชมป์โลกได้เลยนะ สำหรับ MotoGP ในฤดูกาลหน้านะครับขณะที่จีจี้ ดานิญ่าครับ มีคนไปถามเขาว่าเขากังวลไหม ว่ามาร์ค มาร์เกซจะมาล้วงความลับนะครับ จีจี้ ดานิญ่าบอกว่า Honda เนี่ยอย่างแรกเลยปีหน้านะครับเขาก็จะได้ตัว โยฮันซาโก้ไปซึ่งซาโก้เป็นหนึ่งในคนที่มีบทบาทสำคัญ กับการพัฒนาชิ้นส่วนการทดลองชิ้นส่วน รถแข่งของดูคาติ มาในช่วง สามสี่ ปีหลังเนี่ยมีบทบาทสำคัญมาก เขาบอกว่าถ้ามาร์ค มาร์เกซจะได้ข้อมูลตรงนั้นไปเนี่ย เขามองว่าซาโก้เนี่ยน่าจะให้ได้มากกว่า แล้วสำหรับมาร์คเองนักแข่งคนเดียวเขาเขามองว่า คงไม่ใช่ประเด็นสำคัญมากนะครับแต่ที่เขากลัวคือ ถ้านักแข่งมาล้วงข้อมูลไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าวิศวกรมานั่นแหละคือสิ่งที่เขากลัวมากที่สุด ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นที่มาของของประเด็นต่างๆที่ตามมาก็คือมาร์ค มาร์เกซไม่สามารถที่จะพาซานตี้ เอร์นันเดสมาร่วมงานกับพวกเขาได้ นะครับในในปีหน้า นั่นก็เป็นการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แล้วทีนี้ทิศทางอนาคตของมาร์ค มาร์เกซจะเป็นยังไงครับ สัญญาของมาร์ค มาร์เกซเนี่ยเซ็นกับเกรซินี่หนึ่งปีสำหรับฤดูกาลหน้านะครับ เท่ากับว่าพอเข้าสู่ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เขาจะเป็นนักบิดที่เป็น free agent สามารถเซ็นสัญญากับใครก็ได้ นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับมาร์ค มาร์เกซแล้วก็ผลงานในฤดูกาลหน้าแล้วนะครับ สมมุติถ้าเกิดปีหน้ามาร์ค มาร์เกซผลงานโดดเด่นมากจริงๆ ในรถแข่งดูคาตินะครับ จนมีลุ้นแชมป์โลกอ่ะ ผมว่าดูคาติคงจับเซ็นสัญญาต่อ คงไม่ปล่อยให้มาร์ค มาร์เกซหลุดจากทีมไปแน่นอนนะครับ แล้วนั่นจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆที่ ที่ดูคาตินั้นจะได้ตัว The Ghost หรือว่านักแข่งที่ดีที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของโลก ไปอยู่กับทีมอย่างเป็นทางการ ภายใต้สัญญาของดูคาตินะครับ มันก็มีข่าวเชื่อมโยงว่าแล้ว ในทิศทางอื่นจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่ามาร์ค มาร์เกซมองว่า เค ที เอ็ม ก็มีทิศทางที่ดี นะครับ อาพิเลียก็มีทิศทางที่ดี เขาก็มีโอกาสที่จะย้ายไปร่วมงานกับทีมเหล่านั้นได้ ก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของมาซิโม ริเวล่าเองก็เคยออกมาพูดนะครับว่าทำไมจะไม่เอาล่ะนะครับ ถ้าเกิดมาร์ค มาร์เกซอยากมาอยู่กับอาพิเลียพวกเขาก็เอานะ big name อย่างนี้นะครับ ใครจะไม่เอา รวมไปถึง ฝั่งของ เค ที เอ็ม ครับ เค ที เอ็ม เนี่ย มีความต้องการนะครับที่อยากได้มาร์ค มาร์เกซเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยจะแสดงท่าทีออกมาเท่าไหร่ ถ้าย้ายกลับไปสู่ เค ที เอ็ม ครับ เขาก็มีโอกาสจะย้ายไปจับคู่กับแบรดบินเดอร์ แต่ถ้า เค ที เอ็ม มองทิศทางอนาคตแล้วนักแข่งที่โดดเด่นจริงๆนะครับ ปีหน้าสมมุติว่าเปโดรคอสตาผลงานดี อคอสตามีโอกาสขึ้นสู่ทีมโรงงานมาคู่กับแบรดบินเดอร์แน่นอน ตรงนี้แหละครับต้องมาติดตามดู ภายใต้กฎ free agent มาร์ค มาร์เกซสามารถกลับมา Honda ได้ไหม กลับมาได้ แต่ Honda จะว่ายังไง Honda ยังมีศักดิ์ศรีในเรื่องนี้อยู่นะครับ เขาอาจจะมองหลายอย่างนะ ตรงที่ว่าถ้าปล่อยมาร์ค มาร์เกซไปแล้วดึงมาร์คกลับมาคืนภายในเวลาแค่ปีเดียวเนี่ย มันเหมือนเป็นการยอมรับในความล้มเหลวของของการพัฒนารถของพวกเขา นั่นคือสิ่งที่ Honda เองอาจจะยอมไม่ได้ก็ได้นะครับ ก็ต้องมาติดตามกันดู แต่ว่าทิศทางหลังจากนี้ครับ มาร์ค มาร์เกซ กับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ หก สนามของฤดูกาลนี้ใน MotoGP เขาก็มุ่งมั่นในทำผลงานอย่างเต็มที่ให้กับ Honda นะครับ ภายใต้สิ่งที่มันค่อนค่อนข้างอึดอัดใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าการร่วมกันพัฒนารถเนี่ย หน้าที่หลักก็จะไปอยู่ที่โจอันเมียละ หลังจากนี้มาร์ค มาร์เกซก็จะไม่ได้รับรู้ ความเคลื่อนไหวแล้วก็การพัฒนาของตัวรถ เขาก็จะกลับมาโฟกัสอยู่แค่การขับขี่แล้วก็ผลงานของตัวเอง เท่านั้นเองนะครับ นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับมาร์ค มาร์เกซทั้งหมดที่ภาพรวมที่เอามาฝากกันนะครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า.